รหัสต่อไปค่ะคุณพี่เป็นงานหนัง oil wax เหมือนกัน เป็นงานช่างตัดเย็บชุดเดียวกันนะคะสำหรับตัวนี้รหัส FZ ค่ะ FZ คุณพี่รำพึงสวัสดีนะคะ รหัส FZ ค่ะตัวนี้เป็นงานทรงตัว U เป็นตัว U mini ตัว U mini ค่ะ ฐานกระเป๋าค่ะสำหรับตัวนี้อยู่ที่ 5 นิ้วครึ่ง ความสูงค่ะอยู่ที่ 6 นิ้ว แล้วก็ความหนา 3 นิ้วเต็มค่ะ ซิปและอะไหล่จะเป็นสีเงินวินเทจค่ะคุณพี่ ตัวนี้ไม่ใช่เงินรมดำจะออกเงินแบบ นี่ เงินแบบ ปัดด้านเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าภาษาโรงงานเขาจะเรียกว่าปัดด้าน แต่ไม่ได้รมดำนะคะ จะออกแนววินเทจวินเทจมันไม่ใช่เงินเงา แล้วก็ไม่ใช่เงินรมดำนะคะ จะเป็นเงินปัดด้านเนื้อ matte นิดหนึ่งซิปและอะไหล่หนังของเขาเป็นหนัง oil wax นะคะ oil wax หางซิปเป็นงานหางหนังค่ะคุณพี่นะหางหนังแบบนี้น้ำหนักเบามากคุณพี่สำหรับตัวนี้เป็นงานตัว U เนาะน้ำหนักเบามากค่ะคุณพี่อันนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องบ่าเรื่องไหล่นะ อยากได้ใบหนึ่งนะ เป็นงานหนังแท้ เอาไว้ใส่กระเป๋าสตางค์สั้น เอาไว้ใส่โทรศัพท์มือถือ ใส่ของจุกจิกเล็กน้อยหยูกยา แล้วก็พวงกุญแจอย่างเงี้ย work นะคะ ผ้าซับในเป็นงานผ้า canvas ค่ะสีครีมนะคะ ผ้า canvas สีครีมออกครีมอ่อนเลย1 pocket ด้านหน้าค่ะคุณพี่ช่องโล่งกว้างตรงกลาง แล้วก็1ซิปล้วงด้านหลังค่ะ ใส่โทรศัพท์มือถือค่ะ ได้ทุกไซส์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ใส่ตามแนวขวางได้เลยนะคะ แล้วก็คุณพี่กระเป๋าสตางค์ที่แนะนำจะเป็นงาน super compact หรือว่าไซส์กลางไม่เกินความยาว6ไม่เกินความยาว 5 นิ้วนะคะ 4 นิ้วครึ่งหรือ 5 นิ้วนะคะ สามารถใช้คู่กับใบนี้ได้เลยนะช่องใช้งานภายใน 1,150 บาทค่ะ อันนี้ข้อเด่นของเขาคือน้ำหนักเบามาก กัญญาสูง 163 นะคะ สายสะพายตัวนี้จะปรับไม่ได้นะคะ เป็นงานสายสปาเกตตี้ วิธีการปรับถ้าคุณพี่จะปรับคือคุณพี่ตัวเล็กกว่ากัญญาเนาะถ้าตัวเล็กกว่ากัญญาเนี่ยคุณพี่ไปดึงข้างในข้างในมันจะเป็นสายผูกปมแบบนี้ คุณพี่ไปผูกปมเพิ่มเติมให้สายมันสั้นได้กระเป๋าสตางค์ค่ะคุณพี่ไซส์นี้ไซส์ประมาณนี้ค่ะ ครึ่งท่อนนะคะ ไม่เกินความยาว 5 นิ้วนะคะ จะใส่ได้แบบสบายๆหรือใส่กับซองจดหมายแบบนี้ก็ได้คุณพี่นะซองจดหมายใส่โทรศัพท์มือถืออีกสักอันหนึ่ง รหัส FZ ค่ะน้ำหนักเบามากนะคะ 1,150 บาท FZ เหลืองค่ะ คุณพี่สีที่1ว่า FZ เขียวค่ะ FZ เขียวหรือว่าวันนี้มาเดินไปเดินมาบ่อย FZ ขาวค่ะ คุณพี่ขาว FZ ดำค่ะดำนะคะ FZ กากีค่ะใบนี้นะ กากีนะ ใบนี้คือกากีนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายค่ะ FZ ตาลค่ะคุณพี่